Be Kind Mind, where you embrace, enhance, and empathy. สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ Be Kind Mind ค้นพบความสุขในทุกขณะ พื้นที่เล็กๆที่เราอยากจะชวนคุณมาเรียนรู้ใจตัวเอง และเติบโตไปพร้อมๆกันค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการฟังในแบบที่อ่อนโยนค่ะ นั่นก็คือฟังอย่างดิน เป็นการฟังที่เต็มไปด้วยความเมตตากรุณา ฟังโดยไม่ได้คาดหวังอะไรจากคนอื่นเลยค่ะ ในประเด็นแรกที่เราจะคุยกันนะคะ การฟังอย่างดินคืออะไร การฟังแบบไม่มีเงื่อนไขเป็นยังไงนะคะ นั่นก็คือฟังแบบไม่ได้ตัดสินค่ะ ไม่ได้แสดงความคิดเห็นในทันที การฟังแบบนี้ไม่ใช่ฟังแค่เสียงนะคะ แต่คือการเปิดใจของเรา รับสิ่งที่ผู้อื่นพูดเข้ามาโดยไม่ต้องรีบแก้ไข หรือว่าให้คำแนะนำ เหมือนกับดินที่รองรับน้ำฝน มันไม่ได้ตัดสินเลยค่ะว่าน้ำนี้ดีหรือไม่ดี มันก็แค่รับ แล้วก็ให้สิ่งที่มันรับมานะคะ เป็นส่วนหนึ่งของมันเลย ในพระพุทธศาสนานะคะ แนวคิดนี้เชื่อมโยงกับความเมตตาและความกรุณา ความเมตตาก็คือการที่เราแสดงความรักความห่วงใย โดยไม่ได้คาดหวังสิ่งใดตอบแทน ความกรุณาคือการช่วยเหลือ โดยไม่จำเป็นต้องมีเงื่อนไข เมื่อเราแสดงออกมาในรูปแบบของการฟังค่ะ เราก็จะสามารถรับฟังคนอื่นได้ด้วยใจที่สงบ และมีเมตตา โดยไม่เร่งรีบที่จะให้คำตอบหรือคำวิจารณ์ ในทางจิตวิทยานะคะ การฟังโดยไม่ตัดสินนี้ก็สอดคล้องกับทฤษฎี Active Listening ซึ่งเน้นการฟังอย่างมีสติ แล้วก็สนใจฟังอย่างจริงจังค่ะ นั่นก็คือการรับฟังอย่างเต็มที่ โดยไม่มีการแทรกแซงจากความคิดเห็นส่วนตัว หรือการคาดหวังให้คนอื่นพูดในสิ่งที่เราต้องการได้ยินค่ะ ในประเด็นที่สองนะ ประเด็นต่อมาก็คือการฟังด้วยใจว่างค่ะ เปิดใจให้คนอื่นนะคะ การฟังอย่างดินเนี่ยไม่ใช่แค่การไม่ตัดสินค่ะ แต่ว่าเป็นการฟังด้วยใจที่ว่าง ใจที่เปิดกว้าง เมื่อเราฟังด้วยใจที่เต็มไปด้วยการตัดสินนะ เราจะไม่สามารถฟังได้อย่างแท้จริงเลยค่ะ เพราะว่าเราจะคอยไปตัดสินคำพูด หรืออารมณ์ของคนอื่น ก่อนที่เราจะเข้าใจมันซะอีกนะคะ ในทางธรรมะ การฟังแบบนี้สอดคล้องกับการฝึกสติและฝึกอุเบกขาค่ะ การอุเบกขาก็คือการปล่อยวาง ไม่ยึดติดกับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความคิดหรืออารมณ์ใดๆนะคะ เมื่อเราฟังด้วยใจที่ปลอดโปร่งแล้วก็ไม่ยึดติด เราก็จะสามารถรับรู้ความรู้สึกของผู้อื่นได้อย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นความเศร้า ความสุข ความกังวลนะ การฟังแบบนี้มีความสำคัญในชีวิตของเราค่ะ เพราะมันทำให้เราสามารถเข้าใจคนอื่นได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น และก็สร้างความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความเมตตาแล้วก็การยอมรับซึ่งกันและกันค่ะ ในประเด็นต่อมาประเด็นที่สามคือ Deep Listening ค่ะ คือการฟังแบบลึกซึ้งนะคะ ฟังอย่างดินเนี่ยไม่ได้หมายถึงแค่ฟังเสียงที่ออกมาจากปากของคนอื่น แต่เป็นการฟังในระดับที่ลึกขึ้นไปอีกค่ะ ไม่ได้มองแค่เนื้อหาคำพูด แต่ฟังความรู้สึกที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำพูดนั้นนะคะ ฟังถึงสิ่งที่ไม่ได้ถูกพูดออกมา ความหวัง ความกลัว ความต้องการที่แท้จริงของคนพูด การฟังแบบนี้ช่วยให้เราสามารถเข้าใจคนอื่นในมุมมองที่กว้างขึ้นได้ค่ะ เราไม่ได้แค่เข้าใจในสิ่งที่คนอื่นพูดนะคะ แต่เราเข้าใจว่าทำไมพวกเขาถึงพูดแบบนั้น ในทางจิตวิทยาค่ะ การฟังแบบนี้เรียกว่า Empathetic Listening คือการฟังที่เกิดจากความเข้าอกเข้าใจ แล้วก็เชื่อมโยงความรู้สึกนะคะของผู้พูดด้วย การฟังแบบลึกซึ้งก็จะช่วยให้เราไม่เพียงแต่รับข้อมูลได้ ยังช่วยให้ผู้พูดรู้สึกว่าเขาได้รับการเข้าใจแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่เขากำลังรู้สึกด้วยค่ะ ในประเด็นสุดท้ายนะคะก็คือการฟังและการให้พื้นที่ การฟังอย่างดินไม่ใช่แค่เรื่องของการรับข้อมูล แต่เป็นการให้พื้นที่กับผู้พูดด้วยนะคะ บางครั้งการฟังเนี่ยเพียงแค่ไม่พูดอะไรเลย ให้พื้นที่ให้คนอื่นได้แสดงออกมาอย่างเต็มที่เลยค่ะ ฟังอย่างเดียวเลยนะคะ เป็นการให้การสนับสนุนที่ยิ่งใหญ่แล้วค่ะ ฟังแบบนี้เนี่ยไม่ต้องรีบตอบหรือว่าให้คำแนะนำ แค่รับฟังด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความเมตตาและก็ความเข้าใจ ในทางพระพุทธศาสนานะคะ การฟังลักษณะนี้คือการให้พื้นที่กับคนอื่น ลดการยึดติดกับตัวเอง เพิ่มความเข้าใจในคนอื่นนะคะ และสิ่งนี้แหละก็จะช่วยให้เราเข้าใจในตัวเอง แล้วก็เข้าใจในคนอื่น ได้อย่างลึกซึ้งขึ้น สร้างโลกที่นุ่มนวลแล้วก็อบอุ่นขึ้นรอบๆคุณค่ะ สุดท้าย การฟังอย่างดิน เป็นการฟังที่ปราศจากการตัดสิน เป็นการฟังด้วยหัวใจที่โล่ง ว่าง เต็มไปด้วยความเมตตา ไม่ใช่แค่การได้ยินเสียง แต่เป็นการรับรู้ความรู้สึกและความต้องการที่แท้จริงของผู้อื่น เมื่อเราฟังด้วยความเข้าใจและความเมตตานะคะ ความสัมพันธ์ของเราก็จะลึกซึ้งขึ้น โลกใบนี้ก็จะอ่อนโยนขึ้นตามไปด้วยยังไงก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ติดตาม Be Kind My Podcast ถ้าคุณมีความคิดเห็นหรือมีประสบการณ์ใดๆ อยากจะแชร์กันก็ยินดีมากๆเลยนะคะ แล้วคุยกันในคอมเมนต์วันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ